ข่าวทุกคน เป็นข่าวอีกแล้วนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น่าจะเป็นศิลปินคนเดียวนี่แหละที่ครองพื้นที่สื่อทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรครับทุกคนก็เป็นกระแสก็เป็นไวรัลกันไปหมดเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดครับทุกคนข่าวลูกทุ่งครับเพจดังได้ตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกแล้วครับท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับที่กดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆเลยนะครับข่าวลูกทุ่งได้พาดหัวข้อเอาไว้ได้บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้ำใจไม่แผ่วนะครับทำหมูแดดเดียวให้กับพี่ๆทหารแนวหน้านั่นเองครับนี่คือข้อความที่ข่าวลูกทุ่งได้มีการลงเอาไว้ครับทุกคนท่ามกลางแฟนๆที่เข้าไปชื่นชมกันอย่างถล่มทลายนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าณปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นศิลปินที่กระแสแรงไม่แผ่วจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรครับทุกคนเราไปสังเกตได้เลยว่าตามสื่อโซเชียลเวลามีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลงมาเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละก็จะไปกดไลค์ก็จะไปกดแชร์ใช่ไหมครับทำให้พี่ๆสื่อมวลชนทั่วประเทศเนี่ยอยากจะทำข่าวน้องเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เห็นข่าวน้องตามพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ครับก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเนาะแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ข่าวสดหลายคนเนี่ยบอกว่าจะไปหาซื้อมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าน้องมาสร้างปรากฏการณ์ครองพื้นที่สื่อจริงๆนะครับนอกเหนือจาก เอฟ ซี แฟนคลับพลังเงียบ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเยอะทั่วประเทศแล้วนะครับไม่ว่าสื่อไหนทำข่าวน้องทุกคนก็จะเข้าไปกดไลค์กดแชร์อ่ะไม่ต้องที่ไหนไกลเลยครับอย่างอิงข่าวกระแสเนี่ยทำข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกวัน เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็มาดูเป็นแสนๆในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นเห็นได้เลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกระแสน้องไม่แผ่วลงเลยจริงๆนะครับและทุกวันนี้กระแสน้องก็ยังเปรี้ยงเท่าทวีคูณอีกตั้งแต่ภาพยนตร์คายอ้อลงสู่จอเงินนั่นเองครับทุกคนและก็ตอนนี้เพชรชาวดินเนี่ยแตะหนึ่งล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนวางตัวดีมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้เราก็จะได้เห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ครับทุกคนก็มีน้ำใจอยู่เสมอนะครับไม่ใช่แค่มีการทำหมูเนาะก่อนหน้านี้มีการมอบเงินนะครับทุกคนแล้วก็ทำถุงน้ำใจให้กับพี่ๆทหารไปแล้วด้วย หนึ่งแสน บาทและเมื่อวานนี้ทางด้านพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับก็ออกมาเปิดเผยเนาะว่าน้องเนี่ยจะสร้างศูนย์เด็กเล็กครับทุกคนที่จังหวัดศรีสะเกษให้กับน้องๆนั่นเองครับทุกคนพ่อช้างก็เผยว่าทางชาวบ้านเนี่ยมีงบ สองแสน มาถามพ่อช้างว่าเอ้ยจะสร้างได้แบบไหนอะไรยังไงบ้างใช่ไหมครับพ่อช้างก็เลยแบบว่าอุ้ยอยากจะช่วยจังเลยเพราะว่าเข้าไปดูสถานที่แล้วเนี่ยศูนย์เด็กเล็กนะครับทุกคนเล็กมากๆเลยเห็นบอกว่ามีสองชั้นนะนักเรียนสองชั้นเรียนห้องเดียวกันครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับพื้นที่ใช้สอยมันก็ไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพ่อช้างกับก็เลยไปเล่าให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฟังแล้วก็ครอบครัวฟังปรากฏว่าอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเต็มใจที่จะช่วยพ่อช้างนะครับแล้วก็ ยื่นทุนทรัพย์ครับทุกคนมาช่วยนะครับในงบ สามแสน บาทก็มีพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับรวมถึงบริษัทโฮมวันจังหวัดศรีสะเกษด้วยที่ได้มีการรวบรวมกันสามพลังนี่แหละครับทุกคนในการช่วยเหลือน้องๆครับและคาดว่าเป็นข่าวแบบนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละจะไปเขาเรียกว่าอะไรไปร่วมด้วยช่วยกันเนาะทุกคนกับการสร้างศูนย์เด็กเล็กไปร่วมบุญกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอุ้มอิมเองเนาะก็ต้องบอกว่าก็ร่วมบุญกับน้องอยู่บ่อยๆนั่นเองครับทุกคนเนาะอย่างเช่น ที่ผ่านมานี้ก็จะเป็นการบริจาคเงินเนาะหมายถึงว่ารวบรวมเงินนะครับไปช่วยเหลือผู้อพยพเนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองก็ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือไปในทางนั้นแต่ก็ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้พูดถึงอะไรแต่อย่างใดนั่นเองครับทุกคนก็พยายามนะครับจะจะทำบุญร่วมกับน้องเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีเหตุบังเอิญที่เราจะต้องมาพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้เนาะอุ้มอิ้มเชื่อว่าทุกอย่างจัดสรรมาแล้วแหละตั้งแต่วันแรกที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเจอน้องเราก็รู้สึกว่านี่แหละคำว่าบุญสัมพันธ์อย่างพ่อโจเองแม่นุชนะครับครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองที่ได้มาเจอน้องอย่างเงี้ยสาวน้อยมหัศจรรย์ที่มาสร้างปรากฏการณ์นะครับในวงการหมอลำก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับทุกคนวันนี้ก็ครองพื้นที่สื่ออีกแล้วนะครับสื่อทุกช่องทางจริงๆครับทุกคนที่ตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับถ้าเปรียบเสมือนน้องเป็นดาราหรือว่าซูเปอร์สตาร์ต่างประเทศเนี่ยก็เปรียบเสมือนยุคของ อันนี้ยุคของแบบบริตนีย์สเปียร์เลยนะตั้งแต่อุ้มยังเด็กอ่ะคือเราได้ยินข่าวบริตนีย์ทุกวันมี gossip มีการพูดถึงนะฮะยูทูบเบอร์หรือว่าใครต่างๆออกมาตีข่าวคือน้อง feel นั้นเลยแต่ว่ามันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับในส่วนของอิงเนี่ยเวลาออกเพลงเนาะถึงจะมีชาวต่างชาติมา react นะครับ feel นั้นเลยครับทุกคนนะในปัจจุบันที่เราได้เห็นในปัจจุบันนี้นั่นเองครับทุกคนก็นะขอบคุณข่าวลูกทุ่งขอบคุณทุกๆสื่อด้วยนะครับที่ได้นำเรื่องราวต่างๆเนาะมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็วันนี้น้องไปงานที่มหาลัยสารคามด้วยใช่ไหมครับทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเนาะวันนี้เห็นบอกว่าช่วงเย็นอุ๋งอิงมีการไป check sound กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรียกได้ว่าน้องก็ห่างหายจากการร้องเพลงบนเวทีไปช่วงหนึ่งต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเดินสายรถโชว์โปรโมทภาพยนตร์คายอ้อจริงๆนะครับและทีนี้แหละมันมีปรากฏการณ์ตรงนี้ครับทุกคนก็คือเอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับภาคใต้ตอนนี้คือแบบโอ้โห ไปดูภาพยนตร์คายอ้อกันแบบถล่มทลายมากๆเลยหาดใหญ่สงขลาอย่างนี้ครับทุกคนที่ไปชมคายอ้อในปัจจุบันนี้นะครับก็แปลกใจเหมือนกันว่าเออสงสัยคนแบบติดตามแบบข่าวสารช่วงสงครามเมื่อสักครู่เนาะอาจจะเพิ่งสมองว่างๆแล้วก็ไปชมคายอ้อในช่วงนี้แล้วตอนนี้บัตรถูกนะครับเหลือแค่หกสิบเก้าบาทครับทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้าไปชมเนาะตอนนี้ไปชมภาพยนตร์คายอ้อกันได้เลยครับทุกคนหกสิบเก้าบาทไปดูแสงสีเสียงนะครับภาพต่างๆของคายอ้อที่แบบว่าสวยงามมากๆครับทุกคนแล้วก็อินเตอร์มากๆเนาะชมมากๆภาพแสงสีเสียงของภาพยนตร์คายอ้อรู้สึกว่าอินเตอร์นะครับเนาะกำกับโดยพี่ใหม่ภาวัตแล้วก็ทีมของเขานะฮะ โอ้โหทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้กระแสของอิงเพชรบ้านแพงก็คือแรงมากเป็นข่าวทุกวันไถฟีด เลื่อนฟีดไปทางไหนก็เจอแต่ข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน่ารักมากๆจริงๆครับทุกคนเนาะก็ถือว่าน้องก็มาสร้างปรากฏการณ์จริงๆกับวงการสื่อและสื่อรักเอ็นดูเมตตาเพราะว่าเวลาน้องตอบสื่ออุ๋งอิ๋งตอบสื่อดีมากนะตอบสื่อน่ารักตอบสื่อเป็นภาษาอีสานแล้วก็วางตัวดีกับพี่ๆสื่อนะครับมีความน่ารักเสมอต้นเสมอปลายเขาก็เลยอยากจะทำข่าวน้องแบบนี้แหละนะครับทุกคนนะแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับเด็กคนนี้นะครับน่ารักตลอดน่ารักเสมอต้นเสมอปลายจริงๆครับตั้งแต่วันแรกเนาะทุกคนก็เห็นมีคอมเมนต์หนึ่งนะมาคอมเมนต์ ในช่องอิมเนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยเราก็มองมองอยู่นะว่าอุ๋งอิ๋งดังแล้วมีชื่อเสียงแล้วจะมีนิสัยใจคอที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ไม่เลยน้องก็ยังเหมือนเดิมปกติเลยนะครับทุกคนเนี้ยเราเห็น เอฟ ซี เนี่ยมาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนี่แหละนะครับแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะและซึ่งวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังหลังจากที่ข่าวลูกทุ่งนะครับได้มีการทำข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับเนาะก็ใครมี feedback อะไรก็สามารถส่งมาในด้อมอุ้มอิ่มได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปในแชทสามารถเข้าไปในแชทกันได้เลยครับทุกคนเพื่อที่จะอัปเดตนะครับข้อมูลข่าวสารกันเนาะในนั้นนะก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ